ยิงมันดิ
โอเค กูขึ้น stream แล้วเอิร์ธ
เอ้ย
เหี้ยเลย
แม่งเป็น <laughs> เหมือนไล่รอบก่อนหน้านี้แม่งไอ้สัตว์เสียงกูแม่งดังกว่าเสียงมึงเหี้ยในไลฟ์อย่างเหี้ย
กูปรับเดี๋ยวกูปรับเสียงเอา
พลังของกัน
จริงๆนางมันก็คือ
เฮ้ยพลังของคน
คุณนอตชอบคิดมากเกินไป
โดคิโดคิโดคิดี
หน่อย
โอเลโดไอบากา
พอคุยก็ปล่อยตัว
รู้ถึงแม่งเหี้ยเลยได้พลังของคนไอ้เหี้ย
บลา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 
เล่นเกมเหี้ยอะไรรอดีวะ
มากเลย
อ่าจริงไหมเตงต้องไปมาไอเทมอัสลัมกันกูเบื่อชีวิต
อีกเลย cancel ได้แล้วเหรอคะตั้งแต่เอิร์ธดูตอนที่หกอยู่เนี่ย
ยัง
ก็ว่าไปมันออนสามนาที
ยิงเพราะกูจะดูมั้งแต่นั่นแหละ
ขึ้นเกต obby
เกมนี้มันการพูดแบบนี้ใช่
ฮะ พวกคุณหรือยังบ้าง เมื่อเที่ยงคืนนี้อาไคกำลังจะกลับมาเปิดพร้อมกับอัปเดตขึ้นเกรด obby ยากกว่าสู้บอสเหี้ยอะไรวะ
อ่ามันเป็นระบบใหม่ก็คือ
เหี้ย อะไรคือเล่น obby ยากกว่าสู้บอส
<coughs> ระบบตอนขึ้นเกรดอะแบบปกติเราแค่ทำเวลถึงแบบ เอ็กซ์ พี ถึงไม่ได้ขึ้นเกรดได้ใช่ป่ะแต่นี่เราต้องไปรับ
อ่า
quest แบบตีบอสนู่นนั่นนี่ค่อยๆขึ้นเกรดตีบอสทำ quest นู่นนั่นนี่แล้วแบบเหมือนประมาณเกรดสี่ไปสามสักอย่างอะมันให้ว่าให้ปลากลัวปัญญาอ่อนแล้วบีค่อยควายอะแล้วมันยากชิบหายเลยมั้งเขาบอกกัน
อ๋อ อ่าฮะ
ทำไมวะไอ้เหี้ย
ไอ้บากะ
เฮ้ยเห็นเขาบอกว่าบั๊กเยอะนี่ อ้าวเดี๋ยวกูไปติ๊กออกเลย
เห็น deepwoken เลยเห็นไหม
เฮ้ยเหี้ย deepwoken แม่ง
ไม่เล่นนี่นี่
เออกูไม่ได้อยู่ดี
ไอ้ deepwoken แม่งยิ่งอัปเดตแม่งยิ่งกากอะไอ้สัตว์แบบจากหินที่แบบกระโดดได้อะที่ตอนนั้นแบบ
แป๊บหนึ่ง
มันมันปีนได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันปีนไม่ได้อะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมาก
ไอ้เหี้ย
โอเคดูจบละเดี๋ยว
อืม
อืม
แป๊บหนึ่ง
ข้าแผ่ชื่อขอดี
แล้วอะไรเราเล่นไอเทมอาเซรั่มขึ้นมา
ไม่รู้กูเบื่อ
มัน
ดูกูจัดแค่
กู มันจะเป็นไร
กำลังใจ อ๋อมีอาลีซินยา
แป๊บหนึ่งกูไปเปลี่ยนปกคลิปก่อน งั้นถ้าเห็นเขาบอกว่าบั๊กเยอะกูไปเปลี่ยนกูไปอัปเดตปกคีปกไลท์กัน สุดยอดแต่กูว่ากูจะได้กูจะได้มิวมิวไม่ไกลไอ้ไลท์ไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อ
ไอ้นี่แม่งไลฟ์อยู่เงี้ยมีเสียง YouTube Short เข้ามาในไมค์กูเงี้ย สุดโหดเออ ไม่ใช่ไอ้ไกลดิไอ้ กัด อัปเดตแล้วไม่ปักกากบาทไป โอเคเอิร์ธเรียบร้อย
เอ้ยเข้ามา
ไม่สู้กับบอสกันวะ